โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox นั่นเองนะคะ กันอย่างในแบบที่เป็นแนว Battlegrounds กันอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อว่า Reaper Battlegrounds นะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอในวันนี้ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
ฮะ
ใช่แล้วค่ะก็คือมาอยู่กันในทางแบบ Reaper Battlegrounds นะคะซึ่งแบบนี้คือต้องบอกไว้เลยนะคะว่าเกมที่เป็นแนว Battlegrounds หรือต่อสู้ PVP กันเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับกระแสนิยมดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงปีนี้เลยเนาะซึ่งแบบนั้นเขาก็จะมีออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ที่เป็นอนิเมะต่างๆ เรื่องอื่นแล้วก็เป็นแนวแบบนี้ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเรามาเป็นในส่วนของอนิเมะนะคะ จากเรื่อง Bleach เทพมรณะ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าว่า skill ของเจ้าตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองโอเคเข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆ ที่ควรรู้กันก่อน ตัว G นะคะ ก็จะเป็นการ awaken ในส่วนของพลังนั่นเองนะคะ ทุกคนปลุกตื่นพลังขึ้นมา ส่วนตัว F เป็นการป้องกันได้ จะมีดาบให้นะคะ ทุกคนเลย ตัว Q เป็นการ dash ในส่วนของการวิ่งคือกด W 2 ครั้งนะคะ จะเป็นการวิ่ง ตัว left click หรือคลิกซ้ายจะเป็นการโจมตี นี่จะมีเอฟเฟกต์ของดาบด้วย ซึ่งถือว่าเท่มากๆ แล้วก็ปุ่มต่อไปนะจะเป็นปุ่มการกดกระโดดพร้อมกับการคลิกซ้ายจะเป็นการ down slam หรือว่าเป็นการฟาดลงบนหัวศัตรูนั่นเองฮะ เดี๋ยวนะมาทำยังไงนะ มันอุ้ยแหลกแหลกแหลก <laughs> มันอาจจะ lag ๆนิดนึงนะทุกคน อันนี้มันต้องอาจจะต้องไปลองกับคนจริงๆ มันอาจจะเห็นผลนะคะ เนี่ยมันต้องกด space พร้อมกับการโจมตีคลิกซ้ายนั่นเองนะคะทุกคนจะเป็นการ down slam แล้วก็ Ragdoll นะคะบวกตัว Q จะเป็นการ cancel ในส่วนของสกิล Ragdoll นั่นเอง อ๋อ กดตัว Q อุ้ยตัว Q เท่จังวะเนี่ย นี่คือแบบมันเท่มากนะทุกคน นี่พุ่ง dash นี่ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิลละกันนะคะ สกิลเนี่ยก็คือจะมีอยู่ประมาณ4สกิลด้วยกัน แล้วก็ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังจะมีเป็นในส่วนของตรงนี้ด้วย character ทางด้านบนจะมีอิจิโกะกับตัวกริโจนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ในเรื่องนี้ไม่มั่นใจ แต่อันนี้น่าจะเป็นของอิจิโกะก่อน จะมี dummy ให้ทดสอบอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูสกิลแรกคือกิสุกะเทนโชนะคะ God damn เท่จัด skill 2คือเซนเกสุลัชนะคะ เป็นยังไง ใช้ได้นะคะ มี cooldown โจมตีปกติดูสิ ได้อยู่คลิกขวาไม่มีอะไรนะ skill 3 Kick Barrage เป็นสกิลโจมตีใช้เท้าเตะ โอเค แล้วก็เวลาโจมตีเนี่ยคือจะมีหลอดแถบ ultimate เพิ่มขึ้น ส่วนสกิลสุดท้ายคือเกสุกะสแลมนะคะทุกคน เออ เอาดิ โคตรโฉดเอ้ยแต่สกิลหนึ่งคือแบบ มันอลังการจริงอะสกิลหนึ่งยอมรับเลยนะคะ เออ เพิ่มค่า ultimate ก่อน นี่เดี๋ยวลองดูสกิล Q รัวๆสิ นี่โคตรเท่ทุกคนแต่คราวนี้เราจะลองกด นี่การ down slam ได้ปะอันแน่ยังไง เอ้ย ขอทดสอบสกิลก่อนดิ โอ้โห จะเอาใช่ปะจะเอาใช่ปะอะดิ มาดิ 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 อุ้ย วิ่งก่อน มี ultimate เออ เตะ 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 นี่ เอาดิ ไปไหนแล้ว อุ้ยดาวสแลม เออ อุ้ย skill 2คู่เดี๋ยวยังไงดิ เออ เอาดิ มาดิ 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 ยังไง skill อันแน่ อุ้ยอุ้ยโดน โดน เราอะโดน อยู่เนี่ย อยู่ไหนคนนี้เขาจะเอานะคะ มาดิ ไปไหนอะ มานี่ มาดิ มาเลย นี่ โอ้โห โดนปะโดนอยู่ skill 2 เออ skill 1นี่ เอาดิ ก็มาดิครับ มาดิ โอ้โห อยากลองดีใช่ไหม อุ๊ย โดนเตะจนได้ อันนี้ไม่โดนนะคะทุกคน เอาแหละ อุ๊ย มันมันอย่างนี้นี่เอง ยังไง เออ ยังไง ไปไหน อุ๊ย อุ๊ย เอาเรื่องมา อันนี้ นี่ เลย ไปดิ โอ้โห อาราเวงจะจัดฮะ คือเราได้คิวป่ะเมื่อกี้ ไม่ได้คิวด้วย เอาละ มีคนอยากร่วมแจม เห็นเราเลือดน้อยไง มันเลยแบบว่าอยากจะร่วมแจมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อฟาร์มค่า ultimate นะคะ อยากเห็น ultimate ของเกมนี้มากๆ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวเราจะตีไปสักครู่นะคะ จนค่า ultimate มันเต็มเลยนั่นเอง
잠시 후.
โอเคฮะ ตอนนี้คือ ultimate เราเต็มไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองดู skill ultimate ที่เรียกว่า Vasto Lord กันนะคะ กดตัว G พร้อมกัน ไป เฮ้ย หุยมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย ชี้เฮ้ย เท่เกิน skill 1 Primal Evisceration นะคะ มาลองดูกันก่อนเลยมา กระทืบ ยังไง โอ้โห เกินไป เรียบร้อยนะคะโดนกำจัด skill 2เป็นยังไงบ้าง เราจะลองดู skill หลายๆ skill นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ผัก โอเคอุ้ยใกล้จะหมดแล้ว skill 3 Horn Zero นะคะ เอ้ย โอ้โห ใช้เขาอัญเชิญพลังมาเหรอ ฉีดไปอย่างนี้เลยทุกคน แล้วก็ skill สุดท้ายคือ Primal Counter นะคะ เป็น skill counter ซึ่งถ้าดูจากทรงแล้ว น่าจะต้องให้ทุกคนมาโจมตีหรือเปล่า จริงด้วย โอ้เสียดายเลยอะค่ะ skill หนึ่งอ่ะ ลองดู skill อื่นๆก่อน นี่ อ่ะ skill 3 Horn Zero เออ ฉีดไปดีอุ้ยอยากโดน skill เนี้ย มีปะมีใครก็ได้มาโจมตีสักคนดิ มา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 เจอแล้ว ตี ไม่ตีอ่ะโหจบเลยทุกคนอุตส่าห์จะให้ดู skill counter ของพลังอิจิโกะนะคะที่เป็น ultimate เสียดายคุณอาหารไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็หน้ากากจะหลุดไปด้วย โอเค ในส่วนของ skill 4เดี๋ยวเราให้ดูสักรอบนึงนะคะ แต่ขอดู character อีกคนนึงก่อน คือกริโจกริอ๋อ Early Access กดดูไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วง Early Access สำหรับตัวละคร character ตัวนี้ คือรีวิวได้แค่พลังของอิจิโกะอะคนเดียวอะตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ โอ้โห เสียดาย skill 4มากเลยอะเมื่อกี้คือให้ดูไม่ทันนะคะ ต้องให้ทุกคนเนี่ยมาโจมตีใครก็ได้ มาโจมตี skill 4มันน่าจะเห็นเป็นเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะฟาร์มไปเรื่อยๆ อีกรอบหนึ่งเพื่อจะมาดู skill 4กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวขอเก็บค่า ultimate สักแป๊บหนึ่งละกันนะ อุ๊ย เอาแล้วทุกคนเราเจอคนที่อยากจะมาสู้กับเราแล้ว1 EA นี่ไง อุ้ย เอาดิ อุ้ย เอาดิ โอ้โห มาดิครับ ยังไงซิ เอาสองคนนี้เขาสู้กันเองแล้วคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ยังไง ร่วมแจมด้วยละกันผลักไปหนึ่งที เออ ไปเลยสองคนนี้ ยังไงครับผม คนนี้ก็ ultimate แล้วเรียบร้อย ultimate แล้วเลือดจะรีไหมรีมานิดหน่อยนะคะสำหรับ ultimate โอเค เดี๋ยวเราจะ เอาละเหมือนเราจะเจอคนที่อยากจะสู้กับเราแล้วจริง ๆ ด้วย เออ มาดิ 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 นี่ เออ โอ้โห skill หนึ่ง โอ้โหแหลกมาก โอเค ยังไง คนนี้หรอ คนนี้หรอ คนนี้ใช่ไหม โอ้โห skill 4ตรงนี้เลย นี่ ตามด้วย skill หนึ่ง skill หนึ่ง อุ้ย เราตายใช่ไหม เราจะตายนะคะเมื่อกี้เราก็ตายนะก็คือ ultimate ไม่ลดด้วย ถือว่าได้อยู่ ถือว่า ได้อยู่ โอเค เราต้องหลบหลีก skill ก่อน ยังไงสิ นี่ โอ้โห วุ่นวายมากค่ะทุกคนตรงนี้คือแบบ โอเค ขอร่วมแจมด้วยดิ ไม่มีใครอยู่ให้ร่วมแจมเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยใกล้จะได้ ultimate แล้วนะคะเอามารุมกระทืบรุมกระทืบไทม์เออ เรียบร้อย <laughs> โอเค เรามา ultimate กันอีกรอบหนึ่งตัว G อุ้ย กดตัว G ไม่ทัน เรียบร้อยฮะ มาแล้วหนึ่ง ยังไง คราวนี้จะได้ skill 4มาแล้วฮะ เอาเลย มาดิ skill 4ฉันพร้อม ที่จะอันนี้แล้ว เออหนึ่ง skill หนึ่งขอ skill หนึ่งก่อน เอาตรงนี้วุ่นวายมากเลยทุกคน skill 4รอเลย ไม่มีใครตีเหรอ นี่ไงหูวู้ skill 4โคตรแรงทุกคน ไปไหน ไปไหนแล้วอะไม่จับไม่ได้เลยสักคนหนึ่งอะค่ะทุกคน โอ้โอเค skill 3ฮอนเซโลยิงระยะไกลได้หุ้ย โอ้โหดูฉีด คือแบบตัวขาดครึ่ง คือแบบงง โอเคเดี๋ยวไป skill 4สักรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้วุ่นวายชัวร์ตรงนี้วุ่นวายชัวร์อุ้ย ขอ skill 4ก่อน ขอ skill 4ก่อน มีใครตีปะเออ ได้อยู่ อือหือโอ้โหวุ่นวายมากทุกคน โอ้ my god เรียบร้อย โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าโอลเวงจัดๆอันนี้คือเราก็จะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันแบบมันเกินไปโอ้โห ดูฉีด โดนปะโดน อุ๊ย ติดบั๊กปะเนี่ย โอเค กลับมาแล้วเรียบร้อย นี่ก็คือวิธีการเล่นคร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้โห ดูความวุ่นวายอลเวงมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนดู เราจะตายแล้ว เราจะตายแล้ว เออ เราน่าจะตุยแล้วแหละดูทรง เพราะว่าตอนนี้คือแหลกมากนะคะ เล่นแล้วแหลก ไปแล้วจ้า โอเค <laughs> ออกมาสักทีนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วผมแหลกมากแต่เล่นมันจริงนะสำหรับทางแบบ Reaper Battleground นะคะ ก็มาจากอนิเมะเรื่อง บลีชเทพมรณะนั่นเอง ก็รีวิวเอาไว้ประมาณนี้ละกันค่ะทุกคน ใครที่อยากจะเล่นจากอนิเมะเรื่อง Bleach ที่เป็นแนว PVP ต่อสู้กันแบบนี้ จะมีตัวละครแค่ตัวเดียวที่ให้ทดสอบก็คือเป็นอิจิโกะนะคะ เพราะว่าแบบเขาเนี่ยยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบเอาไว้ที่ใต้ description ละกัน ส่วนวันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม